อาตมาตื่นเช้ามา ไปบิณฑบาต ก็เห็นรถแล่นสวนเวินเวินอยู่ ก็เพื่อหยัง ก็เพื่อทำมาหากิน เพราะว่าชีวิตของคนเฮาก็ต้องดิ้นรนเป็นธรรมดา บ่ดิ้นรนก็บ่มีกิน เพราะว่าธรรมชาตินี่สร้างคนเฮามาให้หิวให้อยาก มันก็จังเป็นจังซี่ ถ้าธรรมชาติสร้างคนมาบ่ให้หิวบ่ให้อยาก สภาพปัจจุบันก็บ่เป็นจังซี่ดอกโยม แต่ว่า คนเฮาบนโลกใบนี้มีทรัพย์สมบัติติดตัวอยู่6กองต้องได้กันสู่คู่สู่คน เพื่อนว่าจังซี่เด้ เราเกิดบนกองดิน หากินบนกองงาน สุขสำราญบนกองเงิน เดินเข้าสู่กองฟอน แล้วก็ขึ้นไปนอนบนกองไฟ ผลสุดท้ายก็เหลือแต่กองกระดูก ดิ้นรนแทบตายเหลือซ้ำนี่ละโยม สัจธรรมชีวิตเตือนใจเจริญพร